ยักษ์ขาวผู้สิงในป่ามรณะ Mazandaran ที่ชายแดนตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอิหร่าน ใกล้เทือกเขาอัลบอร์ส มีผืนป่าหนาทึบที่ชื่อว่า Mazandaran ในป่านั้นมีเรื่องเล่าที่ไม่เคยหายไปจากปากชาวบ้าน ว่ามียักษ์ตัวหนึ่ง มีผิวขาวซีด ดวงตาสีดำ และกลิ่นเน่าของเนื้อศพ มันคือ Div e Sepid ปีศาจยักษ์ขาว เมื่อสิบกว่าปีก่อน มีกลุ่มคนตัดไม้จากหมู่บ้านเล็กๆ เข้ามาในป่า Mazandaran เพื่อล่าท่อนไม้หนาในฤดูหนาว คืนนั้นพวกเขาก่อกองไฟอยู่กลางแคมป์และเริ่มเล่าเรื่องผีที่เคยได้ยินจากคนเฒ่า ชายคนหนึ่งชื่ออับดุลละเล่าว่า บิดาของเขาเคยเห็นเงาสีขาวยืนข้างต้นไม้ในวันที่หมอกลงจัด มันไม่มีเสียงเดิน แต่มีกลิ่นเหมือนสัตว์ตายได้สามวัน รุ่งเช้า หลังจากเสียงหมาป่าหอนผ่านไป เด็กหนุ่มในกลุ่มคนตัดไม้ชื่อว่าซาอีดหายไป มีเพียงรอยเท้าลึกๆที่ทอดเข้าไปในแนวพุ่มไม้ รอยนั้นใหญ่กว่าฝ่าเท้าคนถึงสามเท่า และทิ้งรอยเหมือนเล็บปัดพื้นดิน เสียงกระซิบเริ่มดังมาจากต้นไม้ อย่ามองกลับหลัง อย่าพูดชื่อมัน ในกระเป๋าของอับดุลละมีสมุดบันทึกของบิดาเขา ที่บันทึกเรื่องราวเมื่อสมัยเป็นทหาร เขาเคยหลงเข้าไปในเขตต้องห้ามของป่า และได้พบกับสิ่งหนึ่งในเงา ข้อความในสมุดเขียนว่า มันสูงกว่าสองเมตร มีฟันเหมือนหินลับ มันไม่หายใจ มันแค่มองเรา จนเราเป็นบ้า เขียนไว้ว่า ถ้าได้กลิ่นน้ำเน่า หรือได้ยินเสียงตะโกนที่ไม่มีคนตะโกน ให้รีบปิดตาและภาวนาในใจ หนึ่งสัปดาห์ต่อมา หมู่บ้านใกล้ป่า Mazandaran เกิดเหตุสัตว์เลี้ยงถูกฉีกออกเป็นสองส่วน โดยไม่มีร่องรอยบุกรุก เด็กหญิงอายุเจ็ดขวบในหมู่บ้านคนหนึ่งบอกว่า เห็นชายตัวสูงใส่ชุดคลุมสีขาวเดินผ่านหน้าต่าง แต่ไม่มีหน้า มีเพียงปากที่กว้างถึงใบหู และเสียงครางต่ำๆ เหมือนเสียงภูเขาถล่ม นักพรตผู้เร่ร่อนจากเมืองชิราสถูกเชิญมาที่หมู่บ้าน เขาใช้เกลือดำจากทะเลทราย และธูปไม้ซีด้าทำพิธีหน้าป่า ตอนเที่ยงคืน เขาโยนหินสามก้อนเข้าไปในป่า และพูดว่า จงกลับไปยังความว่างเปล่าของท่าน จงอย่าแตะต้องผู้บริสุทธิ์อีก คืนนั้น ทั้งหมู่บ้านได้ยินเสียงคำรามที่ยาวนานราวกับสายฟ้าในอุโมงค์ และกลิ่นเหม็นก็หายไปพร้อมกับหมอกเช้าวันใหม่ ก่อนจากไป นักพรตได้กล่าวเตือนว่า Div e Sepid ไม่ได้ตาย มันแค่กลับเข้าไปในมิติของมัน ทุกครั้งที่ความกลัวของมนุษย์รวมตัวกันหนาแน่นในป่า ประตูนั้นอาจเปิดออกอีกครั้ง และถ้าวันหนึ่งคุณได้กลิ่นเน่าในป่าที่ไร้ซากสัตว์ หรือเห็นเงาขาวยืนเงียบอยู่ริมต้นไม้ อย่าเพิ่งเชื่อว่า คุณยังอยู่คนเดียว